อยากให้คุณผู้ชมชมชุดภาพชุดนี้กันหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นทหารกัมพูชาตระเตรียมการซ้อมนะ เป็นทหารใหม่นะ ลองซ้อมดูก่อน พอไปประจำการแนวหน้าเนี่ยจะได้ทำได้อย่างเต็มที่ แต่ว่าทีนี้ว่าวิธีการซ้อมเหมือนมีการพยายามพรางตัว เหมือนกับเป็นสัตว์ต่างๆ พอเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่านั้นท่านี้จะได้เนียนตาไปดูกันหน่อยว่าเนียนตาแค่ไหนค่ะ
បាយរួចហើយរាំងស្រូតស្រូតតិចមកយ៉ានៅត្រេះត្រោះត្រេះត្រោះនៅនេះអានេះល្បិចខ្ជិលហើយនេះល្បិចនេះល្បិចខ្ជិលហើយនេះ។
ต้องเรียกว่าเหมือนเป็นฝึกเดินเป็ดใช่ไหมแบบนี้ กลุ่มทหารกัมพูชากลุ่มนี้นะคะ ฝึกเดินเป็ดยุทธวิธีนี้ทำในทุ่งนาแยบยนนะ แยกไม่ออกไหนคนไหนเป็ดเจ้าของโพสต์บอกว่าฝึกไว้เอาไว้ไปรบกับศัตรูข้างบ้านเรา ไปดูอีกสักท่าหนึ่งหมอบคลานต่ำลอดใต้ลวดหนาม ฝนก็ตกน้ำก็เฉอะแฉะ น้ำเจิ่งนองโชว์ความแข็งแกร่งค่ะ แต่ว่างานนี้ชาวเน็ตไทยก็แซวนะบอกว่าเอ๊ะทำไมดูเหมือนฝึกค่ายลูกเสือเนตรนารีบ้านเราเลย ยังไม่หมดมีการพรางตัวด้วยกิ่งไม้ทางน้ำใช้สีดำทาหน้าพรางใบหน้า แล้วใช้กิ่งไม้มาสุมรวมกันนี่เหมือนเป็นพุ่มไม้เหมือนกับ อะไรดีอ่ะคุณกายน้ำอ่ะน้ำพัด กิ่งไม้มากองอ่ะ
ไม่ใช่ผักตบชวาเหรอ ผักตบอย่างนี้เปล่า
แบบนั้นนะแบบนั้นเนี่ยดูแล้วไม่พิรุธเลยว่าอย่างนั้นน่ะ
เนี่ยดู ขณะเดียวกันคุณผู้ชมทหารกัมพูชาเนี่ยบางทีเหมือนกับอยู่ว่างไม่ได้อะครับเนี่ยตีขุดหลุมนี่ไม่ได้ขุดหลุมปลูกผักนะ ขุดคุเลตครับ หรือไม่ก็ทำบังเกอร์ตลอดเวลาเลยคือเป็นการแสดงออกว่าพร้อมรบเสมอ
ค่ะ
เลยจัดฐานที่ตั้งไว้ก่อนซึ่งตั้งแต่หยุดยิงเนี่ยกัมพูชาก็ยังไม่หยุดขุดหยุดสร้างครับอีกคลิปหนึ่งครับน่าสงสารปราสาทพระวิหารจริงๆหลังถูกทหารกัมพูชาใช้ปราสาทพระวิหารเป็นฐานที่ตั้งประยุกต์ใช้เป็นบังเกอร์ชั่วคราวทั้งที่จริงแล้วเนี่ย ปราสาทพระวิหารเป็นโบราณสถานควรค่าแก่การอนุรักษ์นะแต่กลายเป็นว่ามาอยู่ท่ามกลางสงครามนะซึ่งปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกที่กัมพูชาได้ถือครองก่อนหน้านี้เนี่ยตัวปราสาทอยู่กับไทยสร้างขึ้นบนเทือกเขาพนมดงรักแต่ศาลโลกเนี่ยตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชาแต่มันเหมาะสมแล้วเหรอฮะที่เอาปราสาทอันทรงคุณค่าต้องมารับหน้าที่เป็นฐานที่ตั้งให้กัมพูชาส่องวิถีกระสุนสาดใส่ไทยครับ
ค่ะ
ហេតុការណ៍ជាក់ស្ដែងហ្នឹងហើយយើងមិនអាចមើលងាយសត្រូវបានទេហ្នឹងហើយហើយក៏មិនចង់ឈ្លានពានសត្រូវដែរប៉ុន្តែបើមកហើយក៏មិនទុកដែរហ្នឹងហើយ អាវុធមានគ្រប់ដៃមានគ្រប់គ្រាន់ហើយអរគុណច្រើនសម្រាប់ការជូនពរបងប្អូនអរគ្នាហ្នឹងហើយឥឡូវរៀបចំចល័តទីតាំងទៀតហើយ។
อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคะทหารกัมพูชาโพสต์เอาไว้บอกว่าเห็นเฮลิคอปเตอร์ของไทยบินเหนือท้องฟ้าชายแดนไทยกัมพูชาทำเอาผมและเพื่อนๆแทบจะวิ่งหนีเลยนี่แล้วก็เป็นภาพนี้เนี่ยเฮลิคอปเตอร์บินผ่านแบบนี้
ครับ
บอกว่าโอ้โหตกใจแทบจะวิ่งหนีเลยบางคนบอกแม่ทหารขวัญอ่อนจังเลยนะครับส่วนอีกคลิปหนึ่งทหารไทยขอออกตัวก่อนว่าที่เห็นฉีดๆพ่นๆเนี่ยไม่ใช่ควันพิษนะเดี๋ยวไปตีเป็นข่าวปลอมอีกใช่ไหม บอกว่าพ่นควันพิษอะไรหรือเปล่าพี่ๆเขาพ่นยุงค่ะช่วงนี้
คนสารผิด
ยุงชุมเปลี่ยนฤดูยุงชุมนะส่วนภาพอีกภาพหนึ่งทหารกัมพูชาตั้งวงกัน จิบสักหน่อยคนละป๋องสองป๋องนะคะ <laughs> แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะต้องบอกว่ามีกับแกล้มด้วยปลาย่างจิ้มกับปลาร้าแซ่บๆนัวๆแคปชั่นก็คือสร้างสีสันกันหน่อยจะได้ไม่เครียดเขาลงไว้แบบนั้น
นะเนี่ยฮะก็เป็นความเคลื่อนไหว
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ